ภัย Tsunami สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สัญญาณที่สามารถสังเกตได้จากธรรมชาติอาจเป็นแผ่นดินไหว การลดระดับถอยกลับของน้ำในมหาสมุทรอย่างรวดเร็ว หรือเสียงน้ำที่ไหลเชี่ยวจากมหาสมุทร การรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้จะช่วยให้ผู้คนปลอดภัย New South Wales SES จะส่งคำเตือนพร้อมข้อมูลและคำแนะนำ คุณสามารถค้นหาสิ่งเหล่านี้ได้ในแอปพลิเคชัน Hazards Near Me หรือในเว็บไซต์ New South Wales SES ตามสื่อสังคมออนไลน์ หรือทางวิทยุและโทรทัศน์ กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำทั้งหมดของคำเตือนบริการฉุกเฉินจากทางการ หากคุณเห็นสัญญาณจากธรรมชาติ หรือได้รับคำเตือนจาก New South Wales SES คุณควรรีบเคลื่อนย้ายออกให้ห่างจากมหาสมุทร ทะเลสาบ และแม่น้ำที่ไหลไปสู่มหาสมุทร แล้วเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่สูง คุณต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว และไปยังสถานที่ที่อยู่ห่างจากชายฝั่ง 1 กิโลเมตร หรืออย่างน้อย 10 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปกติ ไปอยู่ในอาคารที่แข็งแรง หากคุณไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ ให้หาที่หลบภัยในชั้นบนของอาคารคอนกรีตที่แข็งแรง ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำของมหาสมุทรตามปกติ อย่างน้อย 10 เมตร เมื่อปลอดภัยแล้ว คุณจะได้รับการแจ้งเตือนให้กลับไปยังพื้นที่เดิมของคุณ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ให้ไปที่เว็บไซต์บริการฉุกเฉินของรัฐนิวเซาท์เวลส์ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากบริการฉุกเฉิน โปรดติดต่อ New South Wales SES ที่หมายเลข 132 500 หรือสำหรับสถานการณ์ที่คุกคามถึงชีวิต โปรดโทร 000 กด 000 หากคุณต้องการล่ามให้พูดคำว่า interpreter และไทย คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วหรือยัง?